หวานใจปองศักดิ์หล่อมากๆ สมดั่งใจอยากแล้วล่ะค่ะ แฟนฝรั่งตรงสเปคหล่อลากไส้สุดๆไปเลย ฝันเป็นจริงแล้วล่ะค่ะ ออฟปองศักดิ์ได้แฟนฝรั่งตรงสเปคสมใจ ต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยสมหวังดั่งที่ตั้งใจแล้วล่ะค่ะ สามสิบ มีนาคมที่ชั้นสอง ศูนย์การค้าสยามพารากอน ออฟปองศักดิ์มาร่วมงานแถลงข่าวทิพยประกันภัย เปิดตัวแคมเปญใหม่ทิพย์เรนโบว์ในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะ โดยภายหลังจบงานเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงการเปิดตัวหวานใจสายฝอนนามว่าจัสติน อายุห่างกัน สาม ปี พร้อมกับเผยโมเมนต์ว่า spark รักกันระหว่างออกเดท ช่วงนี้เนี่ยชีวิตสดใสขึ้นไหม ก็เป็นธรรมดานะ คุยกันมาสักระยะประมาณ สอง เดือนแล้วครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นชาวต่างชาติ เขาค่อนข้างชอบแสดงความรัก ออฟว่าคงจะเหมาะกับตัวเราเอง หมายถึงว่าเราเป็นคนที่ชอบแสดงออกทางความรักอยู่แล้ว มันเลยเป็นเหมือนว่าก็มันจริตตรงกันแหละครับแล้วเพื่อนแนะนำหรือเปล่า เจอเองครับ เขามาทำแบบ research คือเพื่อที่จะจบ master ของเขา แล้วก็ได้มีโอกาสเจอกันพอดี เราก็เจอกันตรงที่เขาน่ะกักตัวเสร็จ ก็คุยกันไม่มีอะไรครับ คือบางทีเราจะรู้ว่าเหมือนว่ามันมีอะไรเคมีสักอย่างที่มันตรงกัน เราก็คุยกัน spark กัน เราก็มีโอกาสคุยกันเริ่มจีบกันเรื่อยๆครับ สายฝอครั้งแรกเลยไหม จริงๆเนี่ยเขาเคยก็มีเคยคุยกับฝรั่งบ้างนะครับ สำหรับตัวออฟเอง มีแขกฝรั่งบ้าง ก็เขาเป็นชาวอเมริกันครับ ไม่ยากในการที่เราจะเปิดใจอีกครั้ง คือไม่ยากครับ จริงๆแล้วเนี่ยแฟนเก่าเขาเปิดใจมีแฟนกันหมดแล้ว ออฟว่าคราวนี้ถึงคราวของเราแล้ว เพราะว่าออฟใช้เวลาทิ้งช่วงเวลาในการที่เราจะเริ่มเดทกับใครสักระยะหนึ่ง ปีกว่าๆมันคงจะถึงเวลาแล้วแหละ แล้วก็รวมถึงอาการคันของเรามันก็เริ่มมาแล้วไงเข้าใจไหม โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้ก็คงต้องรอติดตามแล้วแหละค่ะว่า เอ๊ะ สายฝอที่ว่านั้นจะเป็นใครกันแน่ค่ะ